วันนี้เหรอครับวันเสาร์ครับใช่ไหม
อ่ะใช่เหรอ
<laughs> ผมรู้ผมรู้วันนี้ครับผมเนี่ยคือเมื่อสักครู่เนี่ยอยู่อยู่ในห้องห้องพักนะคือมีโอกาสได้คุยกับกับพี่ๆทุกคนคือ
อ้าว ใช่ อ่า
ผมทำงานเยอะไงบางทีก็ไม่ค่อย
เยอะไง
ไม่ค่อยได้ได้เขาเรียกว่าโฟกัสเรื่องของวันสำคัญเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ครับผมทราบแล้วว่าคือเป็นวันฮาโลวีนอ่า
อ่าวันฮาโลวีน
วันฮาโลวีนใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเกมเนี่ยร่วมสนุกกับทุกคนกันด้วย
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็มีของรางวัลมาแจกด้วย
แน่นอนนะครับผมว่า BSC นี่คือมีของรางวัลแจกแน่นอนเลย
อ่ะฟังฟังกติกาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครนะคะที่มี
ครับ ครับ
Facebook มีกันทุกคนอ่ะเนาะไม่มีใครไม่มี
แน่นอนครับน่าจะมีน่าจะมีกันทุกคน
อ่ะ มี Facebook โพสต์เลยค่ะนะคะให้มีคำว่า BSC Cosmetology
อ่าหนึ่งเลยนะ
V Square นครสวรรค์ครบรอบ
มี
สิบสอง ปี
อ่าวีสแควร์นครสวรรค์ครบรอบสิบสองปีด้วยนะครับผม
อ่า แล้วก็ให้ทายใจคุณรอน
แล้วก็
เอเอฟ
ครับ
ห้า ของเราค่ะว่าวันนี้ฮาโลวีนเขาจะไปเดทกับผีตนไหน
อ่า นี่ผมจะบอกว่าลองวิเคราะห์กันดีๆนะครับผม
อ่ะ ลองวิเคราะห์ดูนะเขาคิดว่า
ลองวิเคราะห์จากโจทย์ดีๆเพราะว่าตัวคำตัว choice เนี่ยมีอยู่สี่ choice ก็คือผมจะเดทกับผีตนใดนะครับตนที่หนึ่งเนี่ยคือมี
อ่ะ ผีนางนาค
หนึ่งผีนางนาคสอง
สองผีกระสือ
ผีกระสือ
สาม
อ่า
ผีกระหัง
ผีกระหัง
สี่
สี่
ผีตาโขน
ผีตาโขนลองวิเคราะห์ดีๆลองคิดดีๆ
อ่ะวิเคราะห์ดีๆ
ว่าผมจะเลือกนะครับผมไปเดทกับผีตนไหน
อ่ะจะไปจริงไหมคะวันนี้
เดี๋ยวต้องดูก่อน
<laughs>
<laughs> เอาเป็นว่าเลือกเอาเป็นเหมือนว่าเป็นเหมือนปัญหาปัญหาที่ความชอบแล้วกัน
เออความชอบแล้วกัน
เพราะว่าถ้าเกิดจะไปเดทกับผีจริงๆเนี่ยคือน่ากลัวนะ
น่ากลัว
<laughs> จะน่ากลัวหน่อย
ใช่
ครับ
นะคะง่ายมากกติกาของเราโพสต์กันหรือยังคะด้านหน้า
อย่าลืมโพสกันนะครับผม
โพสต์กันหรือยัง
อ่า
โพสต์กันหรือยังใครโพสต์แล้วยกมือขึ้น
โพสกันยังยกมือนะ
โอ้เยอะมาก
อย่าลืม wording สำคัญนะครับผมนะต้องมี BSC นะครับ
มี BSC ค่ะ
ครับวีสแควร์ครบรอบสิบสองปีครับผมแล้วก็
ค่ะใช่บทสำคัญมากๆเลย
ตอบคำถามมาว่าผมจะไปเดทกับผีตนไหน
ในช่วงฮาโลวีนแบบนี้นะคะ
อ่า ครับ
เอาละค่ะแล้ววันนี้เดี๋ยวรอน เอ เอฟ ของเรานะคะก็จะมีผลงานมาฝากกันด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้มาทำอะไร
ใช่แล้วครับ วันนี้ครับแน่นอนนะครับว่าเรามาถึงที่จังหวัดนครสวรรค์นะที่ห้างวีสแควร์ทั้งทีเนี่ยเดี๋ยวมีเพลงครับมามอบกับทุกคนได้ฟังกันด้วย
มีเพลง ค่ะอ่ะ
นะ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยดีไหมอยากฟังเหมือนกันอ่ะขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
ได้เลย ขอเสียงเลยครับ นี่เป็นไงล่ะนะครับใครที่เดินผ่านไปผ่านมานี่แวะมาฟังเพลงก่อนได้นะครับมาหน้าเวทีได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกไปเดี๋ยวมีเพลงมาเล่าให้ฟังเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวมี
มีของรางวัลมาแจกด้วย
โปรโมชั่นนะครับจาก BSC เนี่ยติดตัวผมมาด้วยนะ
อ่ะติดตัวมาด้วยใช่ไหม
ติดตัวผมมาเลยคือเป็นช่วงที่ผมมาเนี่ยจะมีโปรโมชั่นพิเศษ